วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับความเชื่อและไสยศาสตร์เล็กน้อย ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และในเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับ มันมีข่าวใหญ่เลยครับในอำเภอหาดใหญ่นะครับ ที่เขาบอกว่าเออมันมีรถตกครับ ตกจากลานจอดรถนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ ที่ว่าถอยหลังชนไอ้กำแพงตกจากลานจอดรถนะครับ
อุบัติเหตุรถยนต์ตกจากลานจอดรถห้างสรรพสินค้าเมืองหาดใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมา และสภาพภายในรถพบเบรกมือยังคงค้างอยู่ และเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองคน
และแน่นอนครับผมเป็นคนที่ชอบการพิสูจน์มากๆนะครับ และด้วยความที่ผมย้ายจากกรุงเทพลงมาอยู่ที่สงขลานะครับ อยู่ใกล้ๆอำเภอหาดใหญ่เนี่ยแหละครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่เกิดเหตุครับว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์พร้อมๆกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับรถคันนั้นถึงได้ถอยหลังตกลงมานะครับ เพราะว่าตามข่าวนี้เขาบอกว่ามันน่าสงสัยมากเพราะรถไม่น่าจะตกลงมาได้นะครับในการถอยหลังเพราะมันมีทั้งรั้วและไอ้ที่กั้นที่พื้นนะครับรวมไปถึงว่ารถเนี่ยก็ใส่เบรกมืออยู่ด้วยครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าทำไมมันถึงตกลงมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่เกิดเหตุแล้วไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ผมก็ขับรถใกล้ถึงห้างดังที่ว่านี้แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในตัวของห้างแล้วนะครับและนี้ตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับเขากั้นไว้ครับไม่ให้รถเข้าครับอันนี้ผมต้องมาเข้าอีกทางนึงนะครับโหยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะตำรวจอาจจะยังหาหลักฐานอยู่หรือว่ายังไงไม่รู้นะครับก็ไว้เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูที่เกิดเหตุนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้าได้หรือเปล่าครับขนาดเมื่อกี้รถจะเข้าทางที่ปกติทางเข้ายังไม่ได้เลยครับเพราะว่าไอ้จุดที่รถตกเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าทางเข้าชั้นหนึ่งพอดีนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลานจอดรถของห้างดังที่ว่านี้แล้วนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับข้างหน้าทางเข้าตรงนั้นครับเนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ย นั่นแหละครับคือจุดที่รถตกลงไปนะครับแต่ทีนี้ว่าไอ้ตรงที่เกิดเหตุรถตกลงไปแล้วรั้วพังเนี่ยเขาปิดครับปิดไม่ให้เข้าเลยครับก็เลยผมเลยไม่สามารถเข้าไปถ่ายตรงนั้นได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมมาอยู่ใกล้ๆครับอยู่ข้างๆด้านบันไดหนีไฟของชั้นนั้นนั่นแหละครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในรอบๆของลานจอดรถดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงถอยหลังตกได้นะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของลานจอดนะครับ คือตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่เหนือชั้นที่เกิดเหตุชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นสี่ครับ นี่ครับรอบๆลานจอดก็เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนนี้เป็นภาพจากมุมบนนะครับที่รถตกลงไปนะครับเห็นไหมครับที่มาเป็นรอยๆนะครับนั่นแหละครับคือรอยที่รถตกลงไปนะครับ นี่ผมอยู่ชั้นสี่นะครับเหนือชั้นเกิดเหตุชั้นหนึ่ง ทีนี้เรามาวิเคราะห์ถึงเหตุผลที่รถมันตกลงไปดีกว่านะครับผมให้ดูก่อนครับนี่คือที่กั้นล้อเห็นไหมครับกั้นล้อส่วนนุ่นรั้วครับแล้วข้างล่างมันก็มีเหมือนคล้ายฟุตบาทเลยครับเนี่ยครับเรามาดูความแข็งแรงของรั้วนะครับนี่ครับ นี่ครับคือมันก็ไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนะครับนี่ขนาดเอามือโยกมันยังแบบสั่นๆๆๆเลยนะครับเห็นไหมครับคือมันก็ไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนั้นนะครับมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าถ้าชนแรงๆมันจะมีโอกาสที่จะพังออกไปได้นะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวกั้นล้อและฟุตบาทกันนะครับ นี่ครับที่ตัวกั้นล้อครับก็เป็นปกติครับเวลาเราถอยมาปุ๊บมันก็จะชนก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วนู่นฟุตบาทยิ่งหนักกว่านะครับยิ่งสูงกว่าตรงนี้เยอะพอสมควรเลยนะครับทีนี้นะครับการที่มันจะชนแล้วมันจะพุ่งออกไปได้เนี่ยแปลว่ามันต้องชนที่รุนแรงมากครับคือแรงเพื่อผ่านสองชั้นนี้พร้อมทั้งรั้วนั่นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ารถไม่น่าจะจอดอยู่ตรงที่นี้ครับน่าจะต้องจอดที่ตรงนู้นตรงนู้นหรือไม่ก็ตรงนู้นไปเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังน่าสงสัยครับว่ารถจอดอยู่ตรงไหนกันแน่ครับก็เป็นสิ่งที่ตำรวจก็จะต้องมาสืบค้นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับซึ่งลานจอดนี้ผมพยายามมองดูรอบๆนะครับก็มีกล้องวงจรปิดบ้างเป็นบางจุดนะครับนี่นะครับ นะครับมีตัวดำๆนะครับตัวดำๆเป็นบางจุดนะครับมีอยู่ไม่มากเท่าไหร่นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับไว้ได้หรือเปล่านะครับส่วนนี้เขาบอกว่าตอนมาเจอรถที่เกิดเหตุเนี่ยเบรกมือมันยังค้างอยู่มันเลยเป็นสิ่งที่น่าสงสัยมากว่าเบรกมือค้างอยู่ทำไมถึงถอยตกไปได้นะครับผมได้ลองคอวย หรือว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะดูแล้วนะครับผมว่ามันมีเป็นสี่ข้อดังนี้ครับทางแรกนะครับก็คือเขาตกใจครับคือเหมือนรถถอยพุ่งมาแรงแล้วเขาตกใจเอ้ยก็เลยดึงเบรกมือแต่ว่ามันก็ไม่ทันครับก็ตกไปครับอันนี้คือคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับตัวคอมเมนต์ที่สองนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดึงเบรกมือค้างไว้อยู่ตอนจอดนะครับทีนี้พอเวลาออกตัวปุ๊บมันก็รู้สึกว่ารถมันหนืดๆออกไม่ได้ทีเขาก็เลยกดคันเร่งลงไปแรงจนเขาไม่สามารถควบคุมรถได้แล้วก็พุ่งออกไปอย่างที่เห็นนะครับตัวอันที่สามนะครับก็คือรถขัดข้องนะครับบางทีรถอาจจะมีปัญหาเช่นแบบว่าพอเหยียบคันเร่งแล้วมันค้างไม่สามารถเบรกได้หรืออะไรก็ไม่รู้ครับทั้งที่เบรกมือยังค้างอยู่ก็อาจจะเป็นได้ครับก็อาจจะเป็นว่ามันขัดข้องที่ตัวรถนะครับก็เลยว่าพุ่งลงไปเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนอันที่สี่ข้อสุดท้ายนี่นะครับผมว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาตินิดนึงครับเป็นเกี่ยวกับไสยศาสตร์เล็กน้อยครับก็คือเรื่องของการหาตัวตายตัวแทนนะครับทำไมผมจึงพูดว่าเป็นการหาตัวตายตัวแทนนะครับเพราะว่าผมย้ายลงอยู่ที่นี่นะครับผมก็รู้จักคนหาดใหญ่เยอะพอสมควรนะครับทีนี้ก็มีคนมาบอกผมนะครับว่าที่รถตกไปตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับเป็นการหาตัวตายตัวแทนครับเพราะว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับก็มีข่าวข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับผู้ชายกระโดดลงมาฆ่าตัวตายณจุดจุดนั้นนะครับจุดเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนละชั้นครับผู้ชายคนนั้นที่กระโดดกระโดดชั้นสี่ครึ่งนะครับส่วนเหตุการณ์รถที่ตกนี้เป็นชั้น สาม เอ นะครับ
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ ตกลงมาเนี่ยน่าจะตกมาจากชั้นสี่ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ บริเวณด้านล่างก็เจอร่างของนายธนชาติอุดมศิลป์อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ บ่ายสองกับสิบสี่นาทีก็กระโดดลงมาจากชั้นสี่ฆ่าตัวตายเองไม่ได้ถูกฆาตกรรม
ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกนะครับเพราะว่าทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่เดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับคือว่าลงมาเสียชีวิตตรงนั้นที่เดียวกันเป๊ะเลยครับทั้งสองเหตุการณ์เลยครับซึ่งคนแถวๆนี้เขาก็พูดกันเยอะนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าเขาหาตัวตายตัวแทนนะครับผู้ชายคนนั้นนะครับโอ้ยคือพูดตรงนี้ผมก็ขนลุกนะเนี่ยคือผมไม่ได้จะมาลบหลู่นะครับคือผมแค่อยากจะมาแบบเผยแพร่เรื่องราวต่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้กันเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ตามเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับมันเป็นแค่การคิดและการคาดเดาของผมและคนรอบๆตัวที่ผมคุยมาแค่นั้นนะครับมันยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ทางคดีใดๆทั้งสิ้นจากทางตำรวจนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามต่อไปนะครับว่าตำรวจจะพิสูจน์ออกมาว่าได้อย่างไรนะครับแต่ว่าผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะครับเพราะอย่างที่บอกครับผมคุยกับคนในพื้นที่เยอะนะครับเขาบอกว่าแน่นอนครับหาตัวตัวแทนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนนะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้ยังไงคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับโหนี่ผมขนลุกมากนี่อยู่ลานจอดรถดูนะครับแทบจะไม่มีคนเลยครับที่ชั้นนี้โอ้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ